เกษตรสานฝันสวัสดีค่ะ หลังจากที่เราแขวนไปนี่ค่ะ มาดูว่าเขาชอบไหมแม่วัวนะคะนี่ เมื่อกี้ถือมายังไม่ได้แขวนเลย มาเลียก่อนแล้วนะคะเลียแล้วดียังไงค่ะ สังเกตดูคอกของเรานะคะ เย็นขนาดนี้แล้วนะคะ ปกติแมลงเยอะมากเลยค่ะ แมลงดูดเลือดนะคะ เป็นที่มาของโรคนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไข้เห็บ ค่ะอันตรายมากนะคะ หรือว่าจะเป็นโรคร้ายอื่นๆมากมายนะคะ ที่มากับแมลงดูดเลือดนะคะ นี่ ตัวนี้ป้องกันได้ค่ะ ป้องกันได้ คอกก็ ดูแลการจัดการบริหารดีๆ ค่ะ เสริมเกลือแร่ตัวนี้เข้าไปก็ ดีเลย ไม่มีแมลงเลยนะคะ ไม่มีแมลงเลย เพราะว่าปกติแล้วก่อนหน้าที่เราจะใช้ตัวนี้นี่แมลงจะเกาะมาตามตัววัวนะคะ ทำให้เขามาเข้าอยู่ในมุ้งของเราในคอกของเรานะคะ แต่วันนี้ใช้ไปแล้ว นี่แขวนไปแล้วประมาณอาทิตย์กว่าๆไม่มีแมลงเลยนะคะ ไม่มีนี่ ทุกตัวไม่มีแมลงนะคะ สังเกตเห็นไหมคะ นี่ ให้ดูเห็นกันเลยค่ะนี่ อันนี้แม่แดงนะคะ ค่ะไม่มีแมลงนะคะ นี่ เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ ว่าไม่มีแมลงมาบินมาเกาะแกะนะคะ นี่สนใจ สำหรับท่านที่สนใจนะคะเกลือแร่ตัวนี้นะคะ ทัก แชทใต้วิดีโอได้เลยนะคะคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยว่าต้องการนะคะ เดี๋ยวจะมี คนไปดูแลให้นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ